บ่แม่นหมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง
อือหือ
ได้อยู่ไหม
ค่ะ
<laughs> แค่ขึ้นเพลงนะฮะโอ้โหติดหูติดปากกันแล้วนะครับสำหรับเพลงคำแพงครับที่ตอนนี้ยอดวิวทะลุ 500 ล้านวิวนะครับแล้วก็ด้วยเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณแซ็คนะครับเจ้าตัวก็เผยนะฮะถึงความรู้สึกนี้ว่าดีใจมากครับที่ยอดวิว 500 ล้านวิวแล้วก็มีแฟนเพลง FC คอยให้การสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาเพลงนี้เป็นเพลงแรกในชีวิตทำให้มีทุกสิ่งทุกอย่างจนถึงทุกวันนี้เสน่ห์เพลงนี้น่าจะเป็นเรื่องของดนตรีแล้วก็เนื้อหานะครับไม่คิดว่าเพลงนี้จะดังส่วนงานคอนเสิร์ตก็เริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับด้านเพลงใหม่ก็เพิ่งจะปล่อยไปเมื่อไม่นานมานี้ก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับพี่ไมค์ ภิรมย์พรตอนประกวดก็ใช้เพลงพี่ไมค์ด้วยแล้วก็มีโอกาสได้เล่นละครกับพี่ไมค์ถือว่าเป็นความฝันสูงสุดในชีวิตครับ
เนี่ย3 นิ้วแบบนี้ ก่อนอื่นก็รู้สึกดีใจนะครับผมที่ยอดวิวเพลงคำแพงนะครับจะเข้า 500 ล้านวิวนะครับผมก็มันจะถึง 500 ล้านไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มี FC หรือว่าแฟนเพลงนะครับช่วยกัน สนับสนุนเพลงคำแพงนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงแรกในชีวิตของผมนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ที่ไม่มีอะไรนะครับผมก็มีบ้านมีรถ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็เพราะว่าเพลงคำแพงเพลงนี้เพลงเดียวเสน่ห์ของเพลงคำแพงน่าจะเป็นดนตรีนะครับผมแล้วก็ ดนตรีที่แบบมาแบบแหวกแนวนิดนึงนะครับนักดนตรีก็เริ่มยิ้มได้แล้วนะครับผมเพราะว่าก็มีงานแบบเริ่มมีเข้ามาบ้างแล้วเพลงใหม่ก็เพิ่งปล่อยไปประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะครับกับเพลง Monday นะครับผมเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวใหม่ของแซ็ค ชุมแพครับแต่ละเพลงก็ประมาณมีเดียมแต่เพลงนี้แบบ จะเร็วๆนิดนึงครับผมแล้วก็ร้องยากมากครับคือผมนี่บอกเลยว่าเป็นแฟนคลับพี่ไมค์ตัวยงมากๆเลยสมัยที่ผมประกวดร้องเพลงนะครับก็ส่วนมากนะครับจะใช้เพลงของพี่ไมค์ ภิรมย์พรประกวดทั้งนั้นเลยแล้วก็มีโอกาสตอนนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมที่ได้มีโอกาสนะครับผมได้ทำงานร่วมกันกับพี่ไมค์ ภิรมย์พรนะครับ ซึ่งแสดงละครเรื่องเดียวกันครับผมซึ่งเป็นอะไรที่แบบ perfect มากแล้วก็เป็นความภูมิใจของวงตระกูลของผมมากๆเลยครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ